เนื่องในวันสงกรานต์ ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ตามประเพณีที่สืบทอดกันมา มีการรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ ครอบครัวได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์ และทำบุญร่วมกัน อันเป็นประเพณีดีงามของไทย ทางโรงเรียนจึงจัดกิจกรรมประเพณีวันสงกรานต์โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีวันสงกรานต์ สอง เพื่อให้สนุกสนานกับการละเล่นแบบไทยๆ สาม เพื่อเป็นแบบอย่างในการแสดงออกถึงความรักและความกตัญญูต่อผู้อาวุโส
ลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดงานค่ะ
คุณครู นักเรียน และผู้ปกครองที่อยู่ข้างด้านนอกทุกคน วันนี้เราก็ทำวันฉลองสงกรานต์สำหรับปีนี้ ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่ร่วมกิจกรรมมีความสุข ความสนุกสนาน และความสามัคคีกัน ตรงกับวัตถุประสงค์ของการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยที่ได้พูดมาแล้วเมื่อครู่นี้ และวันนี้ก็ยังถือว่าเป็นวันครอบครัว ครอบครัวของโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์คือคุณครูนักเรียนนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเป็นวันผู้สูงอายุด้วย ก็ของมาเซอร์สามคนก็ของมาเซอร์และคุณครูที่อยู่ตรงนี้ละมั้ง ไม่ใช่นะ เราเป็นตัวแทนของผู้สูงอายุ เราก็มีปู่ย่าตายายที่บ้านเราด้วย ที่เป็นสูงเป็นผู้สูงอายุใช่ไหมคะ ให้นักเรียนระลึกถึงพระคุณของท่านเหล่านี้ และแสดงความกตัญญูต่อทุกๆท่านที่เราเคารพ และให้นักเรียนแบ่งปันความสุขกันเองในระหว่างพวกเรา เพื่อว่าผลแห่งความดีงามในวันสงกรานต์นี้ก็จะได้แผ่ไปถึงทุกๆคน ถึงตัวนักเรียนก่อน แล้วก็ถึงครอบครัวของเรา ถึงครอบครัวคนอื่นๆอีก ที่เขาไม่มีโอกาสสนุกสนาน หรือว่าได้ร่วมพิธีอย่างนี้กับเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนทางภาคใต้ ซึ่งอยู่ในความทุกข์ลำบาก เขาคงไม่มีเวลามาสนุกสนานเหมือนเรา เพราะเขาต้องจัดการกับชีวิตของเขา ทำยังไงถึงจะอยู่ดี แล้วก็มีกินด้วยนะคะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีประเทศอื่นๆอีก เมื่อเช้านี้ นอกจากได้ยินเรื่องของประเทศญี่ปุ่นแล้ว ก็ยังมีประเทศเม็กซิโก ซึ่งเอ่ออยู่ในอาณาเขตของการจะเข้าสู่ภัยพิบัติด้วยนะคะสำหรับวันนี้มาเซอร์ก็เห็นนักเรียนแต่งตัวน่ารักแปลกดีนะคะ ก็สีสันสดใส ที่แสดงถึงวันพิเศษของเรา และหลังจากนี้เราก็จะมีการละเล่นบางอย่างที่นักเรียนบางคนอาจจะไม่รู้จัก เราก็จะได้รู้จักกันในวันนี้นะคะ ก็ขอให้พวกเราที่ร่วมกันอยู่ที่นี่ มาสืบสานประเพณีสงกรานต์ไทย และมาขอเปิดงานวันสงกรานต์ณบัดนี้
ค่ะในช่วงต่อไปนะคะ เป็นพิธีรดน้ำดำหัวขอพรนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ เราก็
อ่าเป็น
เด็กๆก็สามารถที่จะไป
ค่ะ เป็นเพลงรำวงนะคะ
รดน้ำ
ก็สนุกสนานในเทศกาลนะคะ ไทยๆของเราปีใหม่ไทยใช่ไหมคะเมษมานะคะปีใหม่ของไทยนะคะเชิญคุณครูนะคะ ร่วมในพิธีรดน้ำนะคะในช่วงนี้แล้วเดี๋ยวเป็นตัวแทนของนักเรียนนะคะ อันนี้เป็นประเพณีไทยๆของเรานะคะ
เด็กๆก็สามารถที่จะกลับไปหาคุณคปู่ย่าตาคุณยายนะคะ
เพลง ใช่
แล้วก็จะทำแบบนี้กับท่านนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปรดน้ำแล้วก็ขอพร
ขอพรด้วยนะคะ นักเรียนก็จะเห็นวันนี้จะมีกิจกรรมที่ให้นักเรียน ได้ได้ดูในการสาธิตด้วยนะคะ อ่านะคะช่วงนี้นะคะก็เปิดโอกาสนักเรียนได้ได้เห็นในพิธีนะคะในช่วงที่นักเรียนจะหยุดไปในเทศกาลของวันสงกรานต์นี้นะคะนะเราก็จะเล่น สงกรานต์กันอย่างสนุกสนานแล้วก็ปลอดภัยนะคะ แล้ววันนี้หนูน้อยสงกรานต์ของเราที่ลงประกวดมีสิบเก้าคน สิบเก้าคนจริงๆเรามีเยอะแต่ว่าเด็กๆไม่ได้แต่งชุดเราอยากให้มีเด็กๆที่ใส่ชุดไทยๆ
ก่อนเดี๋ยวปีหน้าเราจัดเต็มเลยค่ะลูกนะคะเรามาร่วมกิจกรรมกัน
ค่ะ แล้ววันนี้เด็กๆนำขัน จริงๆขันเนี่ยเราเอามาเราแค่พรมเบาๆลูกเพราะสถานที่ของเรามันคับแคบ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาเปียกน้ำก็ลื่นด้วยนะคะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นักเรียนก็ต้องระมัดระวังด้วยอย่าวิ่งนะคะ
อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
อย่างที่บอกนะคะจะมี จะมี
เจดีย์ทราย
เอ่อก่อ
ค่ะ
ก่อทรายนะคะเป็นรูปต่างๆแล้วแต่เขาจะ จินตนาการสรรสร้างขึ้นมาเอง
ค่ะส่วนใหญ่ เคยเห็นในตามวัดนะคะ ในกรุงเทพก็มีนะคะใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมตามวัดต่างๆ ได้ในช่วงสงกรานต์นะคะเด็กๆ
ได้ ใช่ค่ะ โอเค เดี๋ยวคนที่จะมาทำตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะมีกติกา มีรำวงด้วยนะคะตอนนี้มิตรผกาแก้วเป็นคนนำรำวงอยู่ค่ะ มีรำวงด้วยนะลูก มิตรสมนันท์เชิญค่ะ จะ จะ จะเออ จะ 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 จะหรือเปล่าคะเนี่ย สมัครเป็นหนูน้อยสงกรานต์หรือเปล่าคะจะจะ จะ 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 อ้าวถ้าถ้ามีคนโค้งเราออกมารำเราต้องรำด้วยนะลูก จ้า นี่โอ้โหน่ารักค่ะ เป็นบรรยากาศไทยๆของเรานะคะนะคะนี่ค่ะคนละไซส์คนละไซส์มาเลยค่ะใหญ่ยังอยู่กับที่นะขยับแล้วก็มาเลยค่ะนี่เห็นไหมคะเชิญปุ๊บออกมาปั๊บเลยค่ะ มาสเตอร์วัชรศักดิ์อย่ายืนนิ่งมาสเตอร์สุภสินหัวหน้าเราวงเชิญค่ะเดี๋ยวจะเฮ้จะมาเลยค่ะเฮ้ จะ เฮ้จะเฮ้จะเฮ้จะเออ จ้าค่ะ นะคะนี่ค่ะสมัยโบราณเราจะนะ มีการรำวงกันนะคะมีการรำวงนะเด็กๆเลยนี่ อ่าหมดรอบ จ้า จ้าจ้าจ้า ด้านหลังนะคะด้านหลังยังไม่ไปไหนนะคะลูก ใครออกมาตรงนี้เราวงไม่ได้เราอยู่กับที่ จ้า จ้า
จ้ายืนได้จ้าขอบคุณนะคะเด็กดีนะลูกนะ นะคะเด็กดีนะคะ
จ้าเอาไม่มีแล้วเหรอคะอ๋อหมดไปนู่นจ้า จ้า จ้า
เด็กดีนะคะยืนได้ลูกยืนได้ ยืนได้นะคะ
จ้า จ้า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 
ขึ้นเวทีขึ้นเวทีเฉยเลย
จ้า จ้า นี่โอ้โหวิวัฒนีไม่ออกเลยนะคะวิวัฒนีชอบในเรื่องการรำวงมากเลยสมัยนั้นพอดี จ้าจ้า
นักเรียนจะฟังมาเซอร์ได้ยินไหมคะเนี่ย ได้ยินไหม อ่าดีมากก็ตั้งใจฟังดีๆแล้วกันนะ วันนี้เป็นวันอะไรนะ วันสงกรานต์เหรอแล้ววันสงกรานต์เนี่ยก็จะมีมีตัวอะไรก็ไม่รู้ประจำวันสงกรานต์เนี่ย แล้วก็ปีนี้นี่นะเขาบอกว่า นางสงกรานต์ถืออาวุธบางอย่าง ซึ่งแสดงว่า จะมี อะไรที่ไม่ค่อยงดงามเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ว่าพวกเราเปลี่ยนเปลี่ยนให้เป็นสิ่งดีๆได้ไหม ได้ไหมคะ อ่าข้างหน้านี่ตอบดังใช่ว่าได้ค่ะคนอื่นไม่เห็นฟังเลยน้องปหนึ่งจะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย น้องปหนึ่งฟังรู้เรื่องไหมคะ รู้เรื่องแน่เลยนะอ้าวสงกรานต์ปีนี้ใช่ไหมคะมาเซอร์อยากให้พวกเรา ตั้งจิตอธิษฐานเป็นพิเศษ เพื่อบ้านเมืองของเราจะได้สงบเรียบร้อย ใช่ไหม เอ่อเราเริ่มอธิษฐานตอนนี้เลยได้ไหม ทำยังไงนั่งตัวตรงๆเลยนั่งตัวตรงๆพนมมือ พนมมือนะคะ แล้วก็เงียบๆด้วย อ้าวหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางมาเซอร์นะคะแล้วมองขึ้นไปข้างบนเห็นรูปอะไร เห็นรูปแม่พระใช่ไหมคะเราจะขอแม่พระให้อวยพรตัวเราเองคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายของเราที่บ้านนะแล้วก็อวยพรประเทศไทยของเราแล้วก็แน่นอนอวยพรคุณครูของเราด้วยที่จะสอนเราในอาทิตย์ต่อไปนู้นแล้วก็เปิดเรียนด้วยนะคะอ่ะ พร้อมหรือยัง หนูกำลังทำกิจการดีนะคะ จะแผ่บุญกุศล ให้กับทุกๆคน อ่านั่งนิ่งเลย มาเซอว่าข้างหลังตรงนั้นไม่รู้เกิดเกิดอะไรปหนึ่งทับแปดปหนึ่งทับแปด ใช่ไหมน่ะตรงนั้นน่ะ เกิดอะไรลูกคนหนึ่งเขาเรียบร้อยเลย เอาละนิ่งนะคะนั่งนิ่งๆพนมมือ พนมมือและหนูนึกในใจ ขอพระพรสำหรับ ผู้ที่หนูรักทุกๆคน คุณพ่อคุณแม่ พี่และน้องของหนู คุณครู ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาที่บ้าน และเพื่อนชาวไทยของเราหมดทุกคนเลย เพื่อนชาวญี่ปุ่น เพื่อนชาวเม็กซิโก และเพื่อนอื่นๆที่อยู่ในความยากลำบากนะคะ ขอพระเป็นเจ้า พระแม่มารีได้อวยพรพวกเขาทุกคน ให้ได้รับความสุขขึ้นมาจากเดิมบ้างนะคะ และขอให้พวกเราทุกคนมีความสุขด้วย ก็ต่อจากนี้ไปอ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เราอธิษฐานภาวนาแบ่งแผ่บุญกุศลแล้วเอามือลงได้นะคะ และต่อไปนี้ก็จะมีรายการมากมายที่คุณครูจะอธิบายให้หนูฟังว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็ขอให้พวกหนูสนุกสนานกันให้เต็มที่นะคะ จนกว่าจะถึงตอนสุดท้าย เราจะมีหนูน้อยสงกรานต์ดูซิว่าใครจะเป็นหนูน้อยสงกรานต์นะคะ สวัสดีทุกๆคนจ้าสนุกให้เต็มที่นะ
พาเอาคนข้างหลังไว้ นี่ประกาศแก้วไม่กล้าเลยเอามารีรีข้าวสารสองตานางข้าวเปลือกนึกทองไปงานเก็บเบี้ยใต้ถุนนะพาเราคนข้างหลังไม่ได้สารสองตานางข้าวเปลือกนึกทองไปใต้ถุนนะพาเราคนข้างหลัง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  คนข้างหลังไม่กล้าเลยอะอีกรอบหนึ่งลูกชายรอบหนึ่งสามสี่รีรีข้าวสารดัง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 เลือกทองไปเบี้ยใต้ถุนนะเอาคนเกิดอะไรขึ้นนะลูก จับสองคนเลยทำไมพี่จินตนาคะทำไมได้สองคนต้องถามว่ายังไงคะลูกถามว่าไงคะฮะ ประตู ประตูเหล็กหรือประตูไม้ถามว่าประตูเหล็กหรือประตูไม้ลูกโอ้โหแล้วมีอีกอันหนึ่งอยู่กับพ่อหรืออยู่กับแม่ล่ะคะ อยู่กับแม่อ่ะประตูเหล็กหรือประตูไม้ ประตูเหล็กหรือประตูไม้ตอบว่าไงลูก เหล็กทั้งไม้งงไปหมดเลยงงไปหมดทั้งเหล็กทั้งไม้ประตูเหล็กประตูไม้ ประตูไม้
จะมีเพลงร้องเหมือนกันครับเมื่อกี้มีเทพินร้องเพลงเหมือนกันใช่ไหมครับนี่มอนซ่อนผ้าก็มีเพลงร้องเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆครับมาสเตอร์มีเพลงมอนซ่อนผ้าให้นักเรียนช่วยร้องนะครับเนื้อเพลงบอกว่ามอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้โน่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ เก่งมากเลยครับขนาดมาสเตอร์เพิ่งร้องอ่ะลองนักเรียนเองดูพร้อมกันลูกหนึ่งสองสาม ตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้โน่นไว้นี่ฉันจะตี ครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาสเตอร์จะมีวิธีการสาธิตนะครับเราได้รับเกียรติจากคุณครูกลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะครับจะมาเป็นผู้สาธิตตาอยู่ข้างหลัง ไว้โน่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้โน่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้โน่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอมอนซ่อน อย่างนี้นะครับพอนักเรียนวิ่งมาอย่างนี้มาสเตอร์วัชรศักดิ์มานั่งที่ได้ก่อนนะครับหนูต้องพยายามวิ่ง วิ่งให้ทันมาสเตอร์เขาแล้วถ้าเราไปตีมาสเตอร์วัชรศักดิ์ได้มาสเตอร์วัชรศักดิ์ก็จะเป็นมอญอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าไม่ทัน หนูจะต้องไปเป็นมอญแทนมาสเตอร์วัชรศักดิ์เข้าใจไหมครับอ่าพร้อมร้องเพลงดังๆมอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้โน่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้โน่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอมอนซ่อนตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้โน่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ คราวนี้หนูก็เป็นมอนคนต่อไปอ่ะอีกสักสามรอบอีกสักสามรอบ หนึ่งสองสามมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้โน่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้โน่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอมอนซ่อนผ้าอยู่ตาอยู่ข้างหลังไว้โน่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ
ตีได้แล้ว
ถ้าตีได้ครูต้องมาเป็นมอนอีกรอบนะครับเพราะว่าเพื่อนไล่ทัน
ไปที่เส้นพร้อมกัน วัน ยัง คุณยังไม่ได้ อย่าเกรงขาแล้วคะระวังเท้าจะเป็นตะคริว เอาละค่ะเชียร์ได้ลูกสมมติสาวๆสวยๆเชียร์ได้ข้างหน้าอันนี้เป็นการทดลองเฉยๆไม่มีใครล้มเลยนะคะแบบ เชียร์ได้ลูกเชียร์ได้เชียร์ได้ อ่าเชียร์ได้เชียร์ได้เชียร์ได้ มิตรทุกคนพอนะคะนิ้วจะเป็นตะคริวนะคะไม่โดนนะคะไม่โดนนะคะ ผู้เล่นเด็กๆเด็กๆขอจง คนที่นุ่งโจงกระเบนอยากลองไหมลูกนุ่งโจงกระเบน ช้าๆลูกไม่ต้องรีบลูกสะบ้าต้องอยู่ที่เท้า กระเด็น เออไม่โดนไม่โดนเอาให้ โอเค บน เด็กๆถอยหลังนิดนึงลูกให้คณะกรรมการเห็นใกล้ชิด เห็นใกล้ชิด จะมาแล้วเพลง สมัยมาแล้วครับช่วงนี้ โชว์ให้หมดเลยโชว์ให้หมดเออ จ้า จ้า เย่ เดี๋ยวจะให้มิสปัทมาเดินให้ดูเป็นตัวอย่าง นางงามต้องต้องดูด้วยไม่ได้ว่า
เออเสื้อส้ม
นั่งเลยค่ะลูกนั่งเลยนั่งเลย อ้าวเด็กๆเราจะประกวดหนูน้อยสงกรานต์กันแล้วนั่งลงก่อนลูกเออตรงนี้นั่งหน้าคณะกรรมการอ่ะไม่ได้นะลูกเดี๋ยวคณะกรรมการมองไม่เห็น ต้องถอยหลังไปนั่งด้านหลังคณะกรรมการนะคะนั่งด้านหลังคณะกรรมการเด็กๆด้านข้าง เดี๋ยวนางงามจะเดินขึ้น อ้าวเตรียมตัวในรอบต่อไปของก่อน